ผสมกันแล้วนะ ต่อไปเราจะเรียนรู้การสกัดนะ <coughs> เอายานี่มาสกัดนะเป็นสมุนไพรพลังศีลนะ การสกัดยาเป็นสมุนไพรพลังศีลนี่อัตราส่วนฤทธิ์เย็นต่อฤทธิ์ร้อนต่อหอมระเหยนี่21ต่อ9ต่อ1หรือ7หรือ7ต่อ3ต่อ1ส่วน3นะ7ต่อ3ต่อ1ส่วน3หรือ21ต่อ9ต่อ1ก็ว่าได้ แล้วแต่ นะอันหรือจะเรียกว่า21ต่อ9ต่อ1หรือ7ต่อ3ต่อ1ส่วน3นะ ก็ใช้ ฤทธิ์เย็น ฤทธิ์เย็น21ส่วนฤทธิ์ร้อน9ส่วนหอมระเหย1ส่วนหรือ ฤทธิ์เย็น7ส่วนฤทธิ์ร้อน นะ3ส่วนหอมระเหย1ส่วน3ส่วนนะอันนี้เป็นค่าเฉลี่ยทั่วไปนะก็ไปปรับเอาเท่าที่รู้สึกสบายได้นะสบายแค่ไหนก็ปรับไปได้ นะ ตามที่เรา นะรู้สึกสบาย นะเราจะมาเป็นสมุนไพรกลั่นนะ ซึ่งสมุนทุกอย่างนะจะมีประสิทธิภาพดีถ้า นะเพิ่มศีลถ้าผิดศีลมันจะลดประสิทธิภาพลงไป นะ เราจะมาดูสมุนไพรกลั่นกันนะว่าเราจะเอามากลั่นกันยังไง นะ บอกสมุนไพรกลั่นเสร็จบอกวิธีทำ สมุนไพรใบข้าวเนาะโอ้นะครับไม่เป็นไรเนาะ อันนี้ก็ มาบอกกันก็กลั่นกันไปก่อนก็แล้วกันเนาะ นะ เลือกใช้สมุนไพรกลั่นกันไปก่อนก็แล้วกันไหนๆก็บอกวิธีกลั่นไปแล้ว นะ <coughs> นะทำไมต้องกลั่นนะจริงๆเขามีสมุนไพรใบข้าวเป็นสมุนไพรสด จะเอากลั่นหรือสมุนไพรสดก่อนแล้วนะเนี่ยบอกสลับไปสลับมาผู้ฟังก็จะงงนะไม่ใช่อะไรหรอกพูดทำ PowerPoint นี่แหละนะมันเราไม่ได้เรียงให้มันพอเหมาะนะเราบอกสมุนไพรกลั่นเสร็จแล้วไปบอกสมุนไพรใบข้าวสด <laughs> เอาอะไรดีท่านผู้ชมอยากฟังอะไรเนาะนะมันมีของดีเยอะเลยไม่รู้จะเอาอะไรให้ดีเนาะ เอาอย่างนี้กันดีกว่าเอาแบบง่ายๆก่อนแล้วค่อยมากลั่นดีกว่าเนาะกลั่นนี้เอาทีหลังก็ได้หรอกนะไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวจะพาดูสมุนไพรใบข้าวกันดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆละพูดถึงสมุนไพรสดเนี่ย นะอาจารย์จะแนะนำสมุนไพรใบข้าวก่อนก็แล้วกันนะสมุนไพรใบข้าวก็เป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นนะ เป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นที่แก้ ถอนพิษร้อนได้ดีนะถอนพิษร้อนได้ดีหรือเราจะไปทำให้เป็นร้อนก็ได้โดยการทำเป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็นอย่างนี้แล้วก็ไปต้มให้มันเหลือครึ่งหนึ่งหรือน้อยกว่าครึ่งก็กลายเป็นฤทธิ์ร้อนได้นะสมุนไพรใบข้าวนี่ก็จะมีฤทธิ์มาก นะหาได้ง่ายด้วย นะทำได้ง่ายหาได้ง่ายด้วยนะ อ้าวเดี๋ยวเรามาดูการทำสมุนไพรใบข้าวกันใบข้าวนี่มีฤทธิ์เย็นนะแล้วก็มีธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์เยอะต่อชีวิตเรา นะมีธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์เยอะต่อชีวิตนะมีสารต้านอนุมูลอิสระคือตัวที่ทำลายเซลล์ให้เสื่อมนั่นเองนะเขาจะทำให้เซลล์แข็งแรง นะเป็นฤทธิ์เย็น นะวิธีทำสมุนไพรใบข้าวแล้วก็ตัดใบข้าว นะมาหนึ่งกำมือนะใบข้าวที่มีอายุนะตั้งแต่1สัปดาห์ขึ้นไปนะตัดใบข้าวมาหนึ่งกำมือใบข้าวที่ใช้ได้ก็ตั้งแต่อายุ1สัปดาห์ไปจนถึง ก่อนออกรวงนั่นแหละนะ ตัดใบข้าวมาหนึ่งกำมือนะล้างให้สะอาดผสมน้ำ 1-3 แก้ว นะประมาณ 200-600 ซีซีโขลกสับขยี้ปั่นกรองหรือรอให้ตกตะกอนได้นะ จริงๆเราก็กรองผ่านกระชอนได้เลยนะกรองผ่านผ้าผ่านกระชอนได้เลย นะอย่างนี้เป็นต้นนะ ซึ่งจริงๆเขาบอกว่าการตัดต้นข้าวตัดห่างจากโคนต้นประมาณ1นิ้วฟุตตัดก่อนพระอาทิตย์ขึ้นจะมีพลังชีวิตมากที่สุดนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะถ้ามันตื่นตอนนั้นไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> ตัดตอนไหนก็ตัดไปเถอะดีกว่าไม่ทำนะ แล้วก็เมื่องอกขึ้นมาใหม่ก็สามารถตัดไปใช้ได้เรื่อยๆนะ สมุนไพรใบข้าวมีสารอาหารนะมีสารอาหารดีนะข้าวนี่จริงๆเม็ดข้าวนี่มีสารอาหารเกือบครบเลยหรือพอเพียงนะทำให้ ได้ ยิ่งถ้าเป็นข้าวที่เราปลูกเองนี่ยิ่งดีนะเมล็ดข้าวเนี่ยมันจะมีธาตุอาหารครบใบข้าวนี่ก็มีธาตุอาหารเยอะ นะที่ดีต่อสุขภาพนะ อ้าวก็เป็นอย่างนี้แหละนะแล้ววิธีเพาะก็ง่ายๆนะวิธีเพาะ ที่วิธีใช้ก็บอกพี่น้องแล้วนะก็เป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็น ก็เหมือนกับเราทานสมุนไพรฤทธิ์เย็นนั่นแหละถ้าเราต้องการให้ได้ร้อนเย็นผสมกันเป็นไงถ้าเราต้องการที่จะให้ได้ร้อนเย็นผสมกันแล้วก็เอาฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นผสมกันก็เอา ใบข้าวผสมกับน้ำร้อนถ้าต้องการให้เป็นฤทธิ์ร้อนเป็นไงก็ต้มใบข้าวนี่แหละ ต้มใบข้าว ต้มสมุนไพรใบข้าวนี่ถ้าน้ำหนึ่งแก้วก็ให้เหลือครึ่งแก้วหรือน้อยกว่าครึ่งแก้วมันจะกลายเป็นฤทธิ์ร้อนนะอย่างนี้เป็นต้นสามารถที่จะเราสามารถแปลฤทธิ์เย็นให้เป็นฤทธิ์ร้อนได้ นะเลือกได้ว่าเราจะเอายังไงนะให้มันได้ตามสมดุลร้อนเย็นของชีวิตเรา ที่ใช้อะไรแล้วสบายแล้วก็ใช้อันนั้น นะ วิธีทำ วิธีเพาะข้าวทำยังไงนะ วิธีเพาะข้าวก็ง่ายๆนะ เราเอาข้าว นะมาแช่น้ำ วิธีเพาะข้าวก็ง่ายๆนะเอาข้าว ยิ่งข้าวไร้สารพิษได้ยิ่งดีนะมาแช่น้ำ นะมาแช่น้ำประมาณ1คืนนะ แช่น้ำ1คืนแล้วก็เอายกขึ้นมาผ้าห่อไว้ประมาณ 1-3 วันเขาก็จะงอกรากออกมาอย่างนี้แหละนะ งอกรากออกมาเสร็จแล้วเราก็ เอาไปหว่านในพื้นดินที่เราเตรียมไว้นะพื้นที่ที่เราเตรียมไว้หรือในกระถางก็ได้นะ เอาไปหว่านในพื้นที่ที่เตรียมไว้หรือในกระถางก็ได้ นะ ดินวิธีเตรียมดินก็ง่ายๆถ้าเตรียมในกระถางก็ นะใช้เศษอาหาร1ส่วน นะถ้าเรามีเศษอาหารหรือมีปุ๋ย1ส่วนดิน3ส่วนคลุกเข้าด้วยกัน ใส่กระถางใส่ถุงใส่กระมงกระมังอะไรได้ทั้งนั้นแหละนะแล้วก็หว่าน ต้นข้าวเราก็รดน้ำให้ชุ่ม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 นะให้มันเละเลยก็ได้นะแล้วก็หว่านข้าวลงไป นะให้มันเละเลยก็ได้ นะเละเป็นตมเลยแล้วก็หว่านข้าวลงไป นะความถี่ห่างก็ประมาณครึ่งถึง1เซนก็ได้นะประมาณนั้น นะแค่นั้นก็เสร็จแล้วแล้วก็รดน้ำวันละครั้งนะประมาณ1สัปดาห์ขึ้นไปก็สามารถตัดได้1สัปดาห์ไปจนถึงก่อนออกรวงนะสามารถตัดมาทำเป็น นะสมุนไพรใบข้าวได้เลยนะอันนี้ก็เป็นยาปรับสมดุลร้อนเย็นของชีวิตของเราได้ แต่ละบ้านก็สามารถมียาฤทธิ์เย็นฤทธิ์ร้อนไว้ใช้เลยมีใบข้าวอย่างเดียวเราสามารถทำเป็นฤทธิ์เย็น ฤทธิ์ร้อนเย็นผสมกันหรือฤทธิ์ร้อนได้ตามที่ได้อธิบายมาแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ปลูกต้นข้าวไว้อย่างเดียวนี่ก็เอาตัวเองรอดแล้วนะอย่างน้อยมีสมุนไพรไว้กินไว้ใช้ปรับสมดุลชีวิตตัวเองแล้ว ข้าวมันจะเข้ากับร่างกายเราได้ดีนะข้าวนี่จะเข้ากับร่างกายเราได้ดี นะเราสามารถที่จะเพาะข้าวเอาไว้แล้วทำสมุนไพรฤทธิ์เย็นฤทธิ์ร้อนเย็นผสมกันหรือฤทธิ์ร้อนปรับสมดุลชีวิตของเราได้เลยนะอย่างนี้เป็นต้น นี่ก็ไปทำเอาไว้ได้เวลาเราตัดมาใช้ก็ ตัดห่างจากพื้นประมาณ1ข้อนิ้วมือนี่ก็ได้นะ1ข้อนิ้วมือเนี่ย นะอย่างนี้เป็นต้นก็ตัดมาใช้ได้แล้วเขาจะแตกขึ้นมาใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ใช้ไปจนกว่าเขาจะ ไม่งอกมาอีกแล้วนั่นแหละนะ <laughs> ก็สามารถใช้ได้โอเคนะอันนี้ก็ นะวิธีที่จะ เมื่อกี้ก็บอกวิธีนะทำสมุนไพรใบข้าวไปนะ เอาวันนี้อาจารย์ก็จะบอกวิธีกลั่นสมุนไพร นะบอกวิธีกลั่นสมุนไพรไว้ใช้ นะตัวอย่างวิธีกลั่นสมุนไพรนะทำไมเราต้องกลั่นสมุนไพรฤทธิ์ร้อนเย็นไว้ใช้เพราะว่าบางทีเราก็ไม่มีเวลาไปทำสดเนาะบางทีเราก็ต้องเดินทางไปที่นั่นที่นี่มันก็เอาออกมาใช้ได้เลย หรือเวลาฉุกเฉินก็เอามาใช้ได้เร็วดี นะน้ำสกัดสมุนไพรสามารถเก็บไว้ได้นาน 1-3 ปีหรือจนกว่ากลิ่นหรือรสจะเปลี่ยนไปจากเดิม เป็นวิธีที่ทำให้ สมุนไพรมีฤทธิ์เร็วและแรง มันจะเร็วขึ้นแรงขึ้นแล้วก็ทำให้เหมาะสมกับการใช้ในช่วงเวลาที่หาสมุนไพรสดไม่ได้ หรือมีอาการป่วยที่ต้องการความรวดเร็วและแรงในการรักษาโรคนะก็ใช้ น้ำสกัด นะสมุนไพรได้นะเป็นน้ำกลั่น น้ำสกัดกลั่น สมุนไพรได้ นะ วิธีใช้เราสมมติว่าเรากลั่นออกมาได้แล้วนี่เราบอกวิธีกลั่นกันดีกว่าแล้วค่อยมาบอกวิธีใช้กันนะแล้วมาบอกวิธีกลั่นกันว่า เราจะกลั่นยังไงนะ วิธีกลั่นก็ง่ายๆนะเอาสมุนไพรฤทธิ์เย็นหรือฤทธิ์ร้อนหรือ ฤทธิ์หอมระเหยนะหรือฤทธิ์หอมระเหยก็แล้วแต่ที่เราต้องการจะกลั่นหรือเราต้องการผสมกันในคราวเดียวก็ได้ นะเราก็มากลั่น นะเรามากลั่นได้ นะวิธีกลั่นก็ใช้สมุนไพรที่ถูกกันกับเรานั่นแหละนะมากลั่นสมุนไพรที่เราต้องการนี่เรามากลั่นได้ หรือถ้าจะเป็นพลังศีลก็ใช้ ฤทธิ์เย็น7ฤทธิ์ร้อน3หอมระเหย1/3ก็ได้ แล้วแต่เราจะใช้ตัวไหนก็ได้มากลั่น หรือจะใช้เย็นอย่างเดียวร้อนอย่างเดียว หอมระเหยอย่างเดียวก็ได้ นะมากลั่น นะ มากลั่นเราใส่สมุนไพรลงไปมีภาชนะก็คือ จะเป็นหม้อหุงข้าวไฟฟ้ากระทะไฟฟ้าก็ได้นะท่านใดมีหม้อหุงข้าวไฟฟ้า นะหม้อกระทะไฟฟ้า หรือ หม้อธรรมดาก็ได้นะได้หมดเลยเนี่ยเอามาใส่ตรงนี้นะ เราก็ใส่สมุนไพรที่เราต้องการกลั่น ด้วยน้ำนี่ลงไปแล้วก็ใส่น้ำแค่พอท่วมง่ายๆนะแล้วเราก็ใส่ภาชนะที่จะรองรับน้ำกลั่นนั้น นะเป็นถ้วยที่โดนน้ำแล้วไม่เปื่อย นะก็ได้นะ ที่คงทน เนี่ยวางไว้ บนสมุนไพรของเราจะมีภาชนะมาตั้งก็ได้ นะแล้วก็ขอบสมุนไพรขอบหม้อนั้น เราผ้าชุบน้ำแล้วก็พันไว้ ขอบหม้อเอาผ้าชุบน้ำพันไว้ นะ ผ้าชุบน้ำแล้วก็พันไว้ จากนั้นก็เอากระทะหรือกะละมัง นะที่เป็นสแตนเลสนะ มา ตั้งไว้นะล้างก้นให้สะอาดนะล้างก้นกระทะล้าง นะ กะละมังให้สะอาดแล้วก็มาตั้งไว้นะ บนหม้อของเรานะแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไป ถ้าเป็นหม้อธรรมดาเราก็จุดไฟเข้าไปใช้ไฟกลางๆก็ได้นะ ใช้ไฟกลางๆก็ได้ หรือไฟแรงก็แล้วแต่ <coughs> นะ ถ้าเป็นหม้อข้าวไฟฟ้ากระทะไฟฟ้าเราก็ไปเสียบปลั๊กเลยนะอย่างนี้เป็นต้นนะก็ไปเสียบปลั๊กเลย นะ แล้วก็พอน้ำเดือดนะพอน้ำเดือด นะ เขาก็จะสกัดเอาธาตุที่อยู่ใน สมุนไพรนี่ระเหยขึ้นไป หลักการวิทยาศาสตร์นะไอน้ำกระทบความเย็นจะกลั่นตัวเป็นหยดน้ำนะเขาก็กลายเป็นหยดน้ำแล้วเขาจะหยดลงมาใส่ นะใส่ภาชนะที่รองรับไว้ข้างในนั่นแหละนะ นี่แหละพี่น้องก็จะได้แล้วกลั่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็จนกว่าน้ำจะเหลือน้อยก็จะได้ นะน้ำสกัด นะสมุนไพรมาไว้ใช้นะอย่างนี้เป็นต้นนะกรณีที่ น้ำที่ใส่ในกะละมังหรือกระทะนี่มันร้อนนะเราก็เปลี่ยนน้ำได้หรือมีเทคนิคอย่างหนึ่งถ้าไม่อยากเปลี่ยนน้ำก็เอาพัดลมเป่า นะตั้งพัดลมเป่าไปเลยนะมันก็จะ <laughs> ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะเอาพัดลมเป่าไปเลยเปิดเป่าไปตรงเนี้ยนะตรงกระทะนี่นะตรงน้ำในกระทะนี่ก็จะทำให้น้ำนั้น เย็นอยู่ได้ตลอดนะก็จะทำให้เกิดการกลั่นได้ตลอดเวลาเลยโดยไม่ต้องเปลี่ยนน้ำนะนี่ก็มีวิธีมีเทคนิคอ้าวอันนี้ก็เราจะได้สมุนไพรมานะเอาละพอเราได้สมุนไพรมาแล้วมาทำยังไงต่อนะได้สมุนไพรมาแล้วนะ ได้สมุนไพรมาแล้ววิธีการใช้เรามาดูวิธีการใช้กันนะ วิธีการใช้น้ำสกัด วิธีการใช้น้ำสกัดสมุนไพร นะ กรณีเป็นภาวะร้อนเกิน ใช้น้ำสกัดสมุนไพรฤทธิ์เย็นประมาณ 1-3 ช้อนแกง ผสมกับน้ำเปล่า หรือน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นสดประมาณ1แก้วหรือ200 ซีซี แล้วดื่มก่อนอาหารหรือตอนท้องว่าง นะหรือตอนที่รู้สึกไม่สบาย ดื่มประมาณครั้งละครึ่งถึง1แก้ว สามารถปรับปริมาณการดื่มและความเข้มข้นของสมุนไพรตามความต้องการของร่างกายคือดื่มเท่าที่รู้สึกสบายเบากายมีกำลังนะ อันนี้กรณีเป็นร้อนเกิน กรณีเป็นภาวะร้อนเย็นเกิดขึ้นพร้อมกัน ใช้น้ำสกัดสมุนไพรฤทธิ์เย็น ประมาณ 1-3 ช้อนแกง ผสมน้ำอุ่นหรือน้ำร้อน หรือน้ำสมุนไพรฤทธิ์ร้อนประมาณ1แก้ว นะ ประมาณ200 ซีซี แล้วดื่มก่อนอาหารหรือตอนท้องว่าง หรือตอนรู้สึกไม่สบายดื่ม นะประมาณครั้งละครึ่งถึง1แก้ว นะหรือใช้น้ำสกัดนะสมุนไพรฤทธิ์เย็นนะผสมน้ำสกัดสมุนไพรฤทธิ์ร้อน อย่างละประมาณ 1-3 ช้อนแกงแล้วดื่มก่อนอาหารหรือตอนท้องว่าง หรือตอนรู้สึกไม่สบาย สามารถปรับปริมาณการดื่มและความเข้มข้นของสมุนไพรตามความต้องการของร่างกายหรือดื่มเท่าที่รู้สึกสบายเบากายมีกำลังนะ ต่อไปกรณีเป็น ภาวะ นะเย็นเกินนะใช้น้ำสกัดสมุนไพรฤทธิ์ร้อนประมาณ 1-3 ช้อนแกง นะผสมน้ำร้อนหรือน้ำสมุนไพรฤทธิ์ร้อน ประมาณ1แก้ว นะคือประมาณ200 ซีซีแล้วดื่มก่อนอาหารหรือตอนท้องว่างหรือตอนที่รู้สึกไม่สบาย ดื่มประมาณครั้งละครึ่งถึง1แก้ว สามารถปรับปริมาณการดื่มและความเข้มข้น ของสมุนไพรตามความต้องการของร่างกายหรือดื่มเท่าที่รู้สึกสบายเบากายมีกำลังนะ อันนี้ก็ปรับได้นะ ปรับปริมาณและความเข้มข้นได้ ใช้เมื่อไม่สบายหยุดใช้เมื่อ ใช้แล้วเท่าเดิมหรือแย่ลงนะ อันนี้เราก็สามารถที่จะเอามาใช้ได้นะ ก็จะได้สมุนไพรอย่างดีเลยนะ อันนี้เป็นการสาธิตนะเขาสาธิตเขาก็มีภาพต่างๆนะสาธิตหรือจะเปิดวิดีโอสาธิตไหม มีไหมเตรียมไว้ไหมนะนี่มีภาพสาธิตการทำน้ำสมุนไพรนะ ในการกลั่นน้ำสมุนไพร นะ ถ้ามีวิดีโอจะสาธิตก็ได้หรือจะเอาไว้สาธิตช่วงหลังก็ได้แล้วแต่ นะ อ้าวมาดูการ ทำน้ำสามพลังพุทธกันแล้วกันเนาะ วิดีโอสาธิตนั้นก็เอาไว้สาธิตอีกทีก็ได้เนาะ หรือจะสาธิตพร้อมยังอ่ะ หมุนติ้วๆอยู่เลยเนาะคืนหมุนติ้วๆอยู่เลยนะเอาไม่มีปัญหานะถ้างั้นเรามาดูตัวอย่างน้ำสามพลังพุทธกันนะ อันนี้น้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นนะตัวอย่างการดื่มเอาเข้าปากแล้วก็ดื่ม เอาเรามาเรียนรู้การทำน้ำสามพลังพุทธกัน คำว่าน้ำสามพลังพุทธก็คือ นะ ใส่สมุนไพรสามอย่างสามกลุ่มเข้าไป นะสามพลังเข้าไปหรือ นะถ้า ใส่สี่อย่างก็สี่พลังพุทธห้าอย่างก็ห้าพลังพุทธเรียกไป นะ อันนี้ในน้ำสามพลังพุทธนี่จะสามารถลดไข้แก้ไอขับเสมหะแก้คัดจมูกน้ำมูกไหลหายใจลำบากคันตามส่วนต่างๆของร่างกายขับปัสสาวะแก้ท้องเสียขับพิษในร่างกายปรับสมดุลร้อนเย็นลดอาการไม่สบายอื่นๆและเพิ่มภูมิต้านทานได้ดีนะ อันนี้เป็นการ ใช้ในกรณีที่มีอาการไม่สบายรุนแรงหรือฉุกเฉินนะถ้าอาการมันแรงขึ้นเราก็เพิ่ม ฤทธิ์สมุนไพรเพิ่มขึ้นไปอีกนะ น้ำกลั่นสมุนไพร3พลังพุทธนะเรามาดู3พลังพุทธทำกันยังไงนะ มันมี2สูตรนะมีสูตร1กับสูตร2นะ สูตรที่1นะก็จะมีส่วนผสม 1น้ำสกัดสมุนไพรฤทธิ์เย็น 1-3 ช้อนแกง 2ผงถ่าน1ช้อนชา 3น้ำสกัดสมุนไพร ที่มีน้ำมันหอมระเหย 1-5 หยด หรือน้ำมันเขียว 1-3 หยด เลือกใช้ที่รู้สึกสบายนี่เป็นสูตรที่1นะเอาสูตรที่2 1น้ำสกัดสมุนไพร นะพลังศีลนะ 1-3 ช้อนแกง นะน้ำสกัดสมุนไพรพลังศีล 1-3 ช้อนแกง คือใช้ น้ำสกัดสมุนไพรฤทธิ์เย็นหรือฤทธิ์ร้อนเย็นผสมกัน7ส่วน นะผสมกับน้ำสมุนไพรฤทธิ์ร้อน3ส่วน นะนี่ก็สามารถปรับสัดส่วนได้เท่าที่รู้สึกสบาย นะ <coughs> นะ ก็2ผงถ่าน นะผงถ่าน1ช้อนชา 3น้ำสกัดสมุนไพรที่มีน้ำมันหอมระเหย 1-5 หยดหรือน้ำมันเขียว 1-3 หยด นะเลือกใช้ที่รู้สึกสบายนะเราก็จะเลือกแบบนี้ก็ได้นะ โดยเลือกใช้สูตรที่1หรือสูตรที่2ตามที่เมื่อใช้แล้วรู้สึกสบาย และสามารถปรับปริมาณของส่วนผสมในแต่ละข้อแต่ละชนิดของสูตรที่1หรือสูตรที่2ได้ตามที่เมื่อใช้แล้วรู้สึกสบายคืออาจผสมเป็นน้ำ1พลังพุทธหรือ2พลังพุทธคือน้ำสกัดสมุนไพรหรือผงถ่านหรือ น้ำมันเขียวอย่างใดอย่างหนึ่ง นะ หรือ2อย่างตามที่มีนะแล้วก็ใช้แล้วรู้สึกสบาย นะสามารถใช้ปรับแบบนี้ได้ นะ วิธีใช้นะเวลาออกมามันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะน้ำสามพลังพุทธนะ วิธีใช้กรณีเป็นภาวะร้อนเกิน ใช้น้ำสามพลังพุทธประมาณ 1-3 ช้อนแกง ผสมน้ำเปล่าหรือน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นสด ประมาณ1แก้วประมาณ200 ซีซี แล้วดื่มก่อนอาหารหรือตอนท้องว่างหรือตอนรู้สึกไม่สบาย ดื่มประมาณครั้งละครึ่งถึง1แก้ว สามารถปรับปริมาณการดื่มและความเข้มข้นของสมุนไพรตามความต้องการของร่างกายคือดื่มเท่าที่รู้สึกสบายเบากายมีกำลังนะ 2กรณีเป็นภาวะร้อนเย็นเกิดขึ้นพร้อมกัน ใช้น้ำสามพลังพุทธประมาณ 1-3 ช้อนแกง ผสมน้ำอุ่นหรือน้ำสมุนไพรฤทธิ์ร้อนเจือจางประมาณ1แก้ว ประมาณ200 ซีซี แล้วดื่มก่อนอาหารหรือตอนท้องว่าง หรือตอนรู้สึกไม่สบาย ดื่มประมาณครั้งละ ครึ่งถึง1แก้ว สามารถปรับปริมาณการดื่มและความเข้มข้นของสมุนไพรตามความต้องการของร่างกาย ก็ดื่มเท่าที่รู้สึกสบายเบากายมีกำลัง 3กรณีเป็นภาวะเย็นเกิน ใช้น้ำสามพลังพุทธประมาณ 1-3 ช้อนแกง ผสมน้ำร้อน หรือน้ำสมุนไพรฤทธิ์ร้อนเข้มข้น ประมาณ1แก้ว ประมาณ200 ซีซีแล้วดื่มก่อนอาหารหรือตอนท้องว่าง หรือตอนรู้สึกไม่สบาย ดื่มประมาณครั้งละครึ่งถึง1แก้วสามารถปรับปริมาณการดื่มและความเข้มข้นของสมุนไพรตามความต้องการของร่างกายคือดื่มเท่าที่รู้สึกสบายเบากายมีกำลังนะอย่างนี้ก็ปรับได้ตามความเหมาะสมนะตามสภาพร่างกายของแต่ละชีวิต ใช้เมื่อไม่สบายหยุดใช้เมื่อใช้แล้วเท่าเดิมหรือแย่ลงนะ ข้อ ควรตระหนักเมื่อเพิ่มศีล จะทำให้ระบบประสาทดี วินิจฉัยโรคแม่นยำและการรักษามีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นส่วนการผิดศีล น่าจะทำให้ระบบประสาทไม่ดีการวินิจฉัยผิดพลาด และการรักษามีประสิทธิภาพลดลงนะ เอาละอันนี้ก็ได้บอกสมุนไพรกลั่น นะแล้วก็มาทำเป็นน้ำสามพลังนะเพื่อที่จะให้เป็นประโยชน์ นะต่อ นะ แต่ละท่านแต่ละท่าน อ้าวนะเราจะมีคลิปสาธิตน้ำสามพลังพุทธนะจากรายการแพทย์วิถีธรรมฝ่าวิกฤตนะ4นาที56นาทีนะอ้าวเดี๋ยวจะมีคลิปนี้นะแล้วก็มีคลิปการสาธิตทำ น้ำพลังพุทธนะ น้ำสามพลังน้ำสามพลังพุทธแล้วก็ เตรียมคลิป การสาธิตการสกัดนะสมุนไพร นะ ไว้หน่อยนะการสกัดสมุนไพรด้วยน้ำนี่แหละนะก็เตรียมไว้เราจะเปิด2คลิปนี้ให้พี่น้องได้ชมนะเพื่อจะได้เอาไปปฏิบัติได้ นะส่วนอาจารย์นั้นก็นะบรรยายมาพอสมควรนะตั้งแต่ 8 นาฬิกาแล้วนะจนเกือบจะเที่ยงแล้วนะก็น่าจะได้เวลาพอสมควรนะก็จะลาพี่น้องไปก่อนนะโอกาสหน้าพบกันใหม่ นะขอให้พี่น้องนะอยู่เย็นเป็นสุขกันทุกท่านเจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ทุกท่าน